ห้อยเต็มเลยค่ะ
โอ้แล้วอันนี้ต้องรอนานไหมครับ
ก็สั่งไว้สักครู่แล้วก็มารับอะค่ะ ตอนนี้คิวอยู่ประมาณสามสิบอัน
เท่าไหร่นะคะสามสิบ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าทางคุณสั่งไว้เดี๋ยวรีบทำให้ค่ะอ๋อ
ได้กินอีกทีหกโมง โอเคได้ครับงั้นผมเอาเป็นแบบเบื้องญวนแป้งกรอบธรรมดาหนึ่งที่จบเลยครับ อร่อยมากเลยอะปกติขนมเบื้องญวนกินแบบไม่ได้ห่อไข่แบบเนี้ยอืมแบบมันก็มี texture เพิ่มมากขึ้นแล้วก็น้ำราดแบบคืออาจารย์เลยอืมลงตัวมาก
อ่า
ถ้าเขาจะแบบ มันๆเค็มๆ